สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ adisornfamily ครับผม สวัสดี ช่วง เวลา 10 นาฬิกานะครับ ทุกคนครับ มากินกาแฟกันด้วยพี่น้องเด้อ นะผมก็เพิ่งเสร็จภารกิจนะฮะ เสร็จงานก็เลยมา ชงกาแฟทานนะครับ หน้าบ้านเหมือนเดิมครับ สภากาแฟของเรานะฮะยังเปิดเหมือนเดิม มาช้าแต่ดีกว่าไม่มานะโอ้ดอกมะม่วงหล่นใส่หัวนะพี่น้อง ดอกมะม่วงนะฮะ ร่วงหล่น ลมแรงครับลมแรง ดอกมะม่วงก็หล่นดีมาก ก็สวัสดีช่วงสายๆแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะป๊าดขี้ฝุ่น ไม่ได้มาแต่ดอกมะม่วงนะฝุ่นก็มานะฮะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อนะครับผม จิบกาแฟไปเรื่อยๆครับ สวัสดีคนอีสานบ้านเฮาและ FC ทั่วจักรวาลนะฮะ อ่ะทานกาแฟกันต่อครับทุกคนครับชนแก้ว ดอกมะม่วง ตกมาอีกแล้ว ลงถ้วยกาแฟ แดดก็มาครับตอนนี้ไม่ได้มาแต่ดอกมะม่วง แดดก็มา ตอนนี้ไข่นุ้ยน้ำลายหวย น้ำลายหวยป๊อกป๊อก พาไปวิ่งก็ไม่ไปนะเมื่อวานก็โอ้ไข่นุ้ยนี่ขี้เกียจนะไข่นุ้ย สวัสดีทุกคนนะครับ ไปทำงานกันหมดหรือยังเอ่ย หาดูข่าวไปนะ แดดครับ แดดมาแล้วทุกคน คงไม่ถึงชั่วโมงแหละ คงจะได้ประมาณ10 นาที แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว หน้าบ้านปกติจะร่มๆนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุจำเป็นที่จะต้องเอาต้นไม้ออกนะทุกคนก็เลยตัดออก แต่ก่อนนี้ก็คือนั่งตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย 3ได้สบายนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุจำเป็นก็ต้องเอาออกนะครับ เอาออกเนี่ย เอาออก เดี๋ยวต่อให้ดู เอาไว้ห้อยของ เอาไว้ให้ห้อยของ ฟังเสียงลมแล้วลมแรงมากนะครับ วันนี้ก็อากาศน่าจะกลับมาหนาวเย็นนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันนะครับทุกคน สำหรับรายนี้ก็นะฮะ ผมไม่ผิดที่อยู่แล้วตอนนี้แดด <laughs> อดิศรกะว่าจะนั่งเล่นสักชั่วโมงหนึ่งปรากฏว่าตอนนี้แดดไล่แล้วนะฮะสวัสดีแอดสุภชัยด้วยนะฮะพี่สุภชัย ตอนแรกวันนี้ผมมาช้าหน่อยเพราะผมตัดหญ้าครับ นั่งไปนั่งมาก็คือตอนนี้แดดนะครับ แดดออกดีมาก แดดออกดีมากเลย กินกาแฟเสร็จไปแล้วครับนะฮะ <laughs> กินกาแฟเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ร้อนหัวมากเลย สวัสดีคุณพวงจินดาจ้า แดดไล่แล้วนะฮะ มาช้าวันนี้มาช้า ขึ้นไลฟ์ช้าเพราะว่าตัดหญ้าครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวล้างถ้วยกาแฟล้างแก้วน้ำก่อนครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน น้ำมูกทำไมน้ำมูกไหลด้วยเนี่ย วาล์วน้ำต้องปิดทุกวันครับ มันยังไม่ได้ซ่อมครับ แดดครับทุกคน อ่ะก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ต้องลา FC ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ก่อน ตอนนี้ย้ายที่ทำการก่อนนะฮะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ